สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมฟุก Fishing with me นะฮะ วันนี้เราจะมาตกปลาแนว stream กันนะฮะ วันนี้ผมพาเพื่อนมาหนึ่งคนนะฮะ ไปดูกันวันนี้เขาจะได้ปลาพวงกับปลาสนากตัวใหญ่ไหมนะ โบกมือทักทายหน่อย เฮ้ย ไปดูกันนะฮะว่าจะได้ตัวไหมหรือว่ามันจะแห้ว รับชมกันนะครับ ดูแล้วจะ หาตัวยากหน่อยนะครับวันนี้ ดูจากสถานการณ์หาตัวยากแน่นอน ว่าปกติตรงนี้น้ำจะเยอะนะ แต่วันนี้ เขาน่าจะเปิด ตอนช่วงน้ำมันมาเขาเปิด ท่อออกอะ แล้วปลามันไปที่อื่นหมดเลย โดนแบบบังเอิญ เรียบร้อยฮะ หวานเจี๊ยบ สนากอะวันนี้ตัวแรก ได้ละ อืมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นะ ตัวใช้ได้เลยฮะ ไซกำลังตึงมือนะ โฉบอะโฉบติดข้างแก้ม อ๋อ เข้าปากเข้าปาก
ตัดกูไม่โดนนะ
อ่อนเนี่ย เต็มปากเลยฮะ
อยู่เป็นฝูงเลย
เออ น้ำปลายาไหมอ่ะ เนี่ยฮะ ตัวเบ็ด โดนแล้วไง เฮ้ยสุดเว้ยเฮ้ย เฮ้ยสุดเว้ยเอามาให้ถ่ายรูปเอง มึงอย่าเดินเข้าไปหามันนะ มันยิ่งยังมีฝูงอยู่ นี่นะฮะ เบ็ดจาก ค่ายมัตเตอร์วัน จากร้านมัตเตอร์วันฟิชชิ่งช็อปนะครับเบ็ด single hook นี่ ไซส์สวยเลยครับกับอาลิ อาลิน้ำหนักเท่าไหร่วะ น้ำหนัก สองจุดแปด กรัม แล้วก็นี่เลยครับพระเอก สาย พี อี ซิล ศูนย์จุดหนึ่ง นะฮะ ย้ำว่า ศูนย์จุดหนึ่ง เล็กมาก
Wow.
เฮ้ยเอามาถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายรูป ไอ้ไร มึงก็เอามันขึ้นมา เออ มึงก็เอามันขึ้นมา มึงจะเรียกทำไมอ่ะมึงไม่เคยเรียกกูอะ เร็วกูรอถ่ายรูปอยู่
ไอ้ฟุกไอ้ฟุกไอ้โลฟุกโอ้
ไม่ถึง
ย
โลที่ไหนมึงอะ
นอน
ตัวเท่าของกูอะแหละ เอามือช้อนแล้วไปลงอะ
ไปรับด้วยเหรอ
เดี๋ยวถ่ายรูปคู่หน่อย บางครับ
โคตรดีใจอะสัตว์
สนากตัวใหญ่
โคตรใหญ่
ตัวแรก ในชีวิตของเขานะฮะ
ตัวแรกนะครับตัวใหญ่
ไม่ตัวแรกเลยตัวแรกมันได้ตัวเล็กเนอะ
ตัวเอ่อนี่คือตัวใหญ่ที่สุดในของในชีวิตนะครับของนาสานะครับ
ใหญ่ อ่า มืออย่าสั่น
มือสั่นเลยครับ
<laughs> สั่นเลยนะ
ไอ้
นี่ของผมก็ได้นะ
โคตรดีใจนะครับ
ผมได้ก่อนแล้วแล้วนี่ตีซ้ำไป
ถ่ายรูปหน่อย เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ
ครับ ครับเราจะทำการปล่อยนะ ต้องรอแป๊บหนึ่งโอ้แข็งแรงตัวกูแข็งแรงกว่าไปละ ไป นะฮะ ไปเจอกันใหม่
บ๊ายบาย ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว แรงยังไม่มี ไปเลยมันหาต้นน้ำอยู่ ไป
ไป
เนี่ยบ้างครับสุดยอด สุดยอดนะสุดยอดนะครับ
ภูมิใจเรา ยอดเหี้ย
หาตัวต่อไปกันวันนี้อาจมีลุ้นได้ปลาพวงอีกนะ ไป ได้ปลาพวงนะฮะ ว่าเผื่อได้หาได้ตัวต่อไปอีก ได้อีกแล้วนะฮะทุกคน
ใหญ่อยู่พุก ใหญ่อยู่พุก
ตัวที่สองอือหือ เล็กกว่าเมื่อกี้นิดหนึ่งนะฮะ อุ้ยปลาอะไรวะ ตัวนี้แรงเฮ้ยสายมึงอะสายมึงอะ
เดี๋ยวนะ กูของกู
ไม่ปลาแล้วละลานนี่วะ ไปแล้ว อุ้ยอยู่เป็นฝูงแน่เลยครับทุกคน ตัวที่สอง โอ้ เนี่ยมันมันน่าจะมาไล่กินปลาเนี่ย ไอปลาหยา
ใหญ่เหมือนทุกคน
โอ้ย ตึงเปรี้ยตัวนี้ เรียบร้อยนะฮะ นี่ พี อี ซิล ศูนย์จุดหนึ่ง โอ้โหใหญ่ว่ะ พอพอ
ใหญ่
อือ
นี่เรื่องของใหญ่ไปวันนี้
อือเนี่ย กับ พี อี ซิล ศูนย์จุดหนึ่ง สายหน้าฟูโรคาร์บอน สิบห้าปอนด์เนี่ยฮะ กับ เต็มปากตัวเบ็ดจากร้าน Master One Fishing Shop นะฝากไว้ด้วยใครที่สนใจนะฮะ สุดยอดไปเลย <laughs> ปล่อยกันนะฮะทำการปล่อยกันนะ นี่ฮะ ไป ไปแล้วแข็งแรงมาก ไปละสุดยอดวันนี้ สองตัวแล้ว ตอนนี้ก็ได้ ไปสองตัว ตัวที่สามกัด ไม่โดน กัดโดนน่ะแต่หลุด ก็ตั้งแต่นั้นก็เงียบเลยจนมาถึงบัดเดี๋ยวนี้ ยังไม่มีตัวกัดเลยนะทุกคน เงียบ สนากสนาก ไม่มีฉากกัดอีกแล้วโถ โอ้ เหยื่อตกกินเลยนะ โอ้ นี่สนากกับไม้มาอีกแล้ว เหยื่อตกตกลงน้ำเลยแดกเลย อ่า เหยื่อลิปเลดนะฮะ
ใหญ่อยู่ปุ๊บ
<laughs>
เจอของใหญ่ไปวันนี้
ถ่ายรูปดิถ่ายรูปถ่ายรูป
เหยื่ออะไร
ลิปเลดลิปเลด
อ๋อ
ตกปุ๊บแดกปั๊บเลยไม่ทันได้กอ
สีส้ม
เออพอตกแล้วโฉบเลย สามสามแต้มอะ นำแล้วนะ
เฮ้ยเหี้ย
รู้สึกจะมีคนเครียดเครียดนะ ไม่ได้ปลาตัวที่สองสักทีรู้สึกเครียดไหมฮะ
เครียดนิดนึง
เครียดนิดนิด ตกตรงนั้นแหละตกกินเลย นะ เราจะทำการปล่อยมัน สู่ธรรมชาตินะครับ เบ็ด ใครที่สนใจตัวเบ็ดก็ หาซื้อได้เลยนะครับ ที่เพจ Master One Fishing Shop เบ็ดคุณภาพดีแข็งแรงทนทานนะครับ เนี่ย นี่นะครับสนาก ลายสวยเลยนะครับ ไป ไปแล้ว บ๊ายบาย โอ้โห แต้มที่สามแล้ว เย้ โดนแล้วนะครับ อุตส่าห์รีบวิ่งมา โอ้โห โคตรใหญ่เลย
บิ๊กบิ๊กโอ้ย
ไหนเอามาโชว์หน่อย เอาโชว์หน่อย เอาปล่อยสายแล้วจะโชว์หน่อย อุตส่าห์วิ่งมานะ โอ้โห <laughs> ตัว โชว์กล้องนะฮะ <laughs> ผมอุตส่าห์วิ่งมาอย่างไวนะฮะ
ตัวใหญ่อะตัวเป็นโลไอ้เหี้ย
เออตัวใหญ่มากเลยโอ้ สุดยอดเลย โอ้ ไม่ได้กดกล้องอีกแล้วทุกคน เฮ้ยใหญ่กว่าเว้ย ใหญ่กว่าใหญ่กว่า <laughs> เนี่ย สนาก มันเลยฮะตอนนี้ นี่ฮะ โดนอีกแล้วกับเหยื่อลิปเลต เราก็จะปล่อยนะฮะนี่ เบ็ดแข็งแรงทนทาน ไปหาซื้อได้ที่เพจ Master One Fishing Shop ครับไป ตกกันต่อ <laughs> มาแย่งปลามาแย่งปลา อยู่ข้างหาดทรายแน่เลยเนี่ย โอ้ยกระชากเราวิ่งตามน้ำเลยนะ ไม่ได้อัดไว้อีกแล้ว โอ้ย นะ ฮะ <laughs> กูบอกให้มึงลงมาตีเมื่อกี้มึงไม่ลง <laughs> โฉบโฉบตอนแรกนึกว่าปลาพวงโฉบแล้ววิ่งลงล่างเลย
ตัวใหญ่นะ
อืม
ตัวเท่าของกูเลย
นะคะ เปิดอยู่แล้ว
เอาอีกแล้วนะครับโลฟุกอี
เอาสนา
ตัวสวยแล้วซาน่า
เบ็ดคมมากเลยนะ กับกิบกิบเป็นโดน เราทำการปล่อยแล้วนะ อ่า บ๊ายบาย หกแต้มหกตัว เหมือนน้ำใหม่กระสูบมันชอบ เออเป็นฝุ่นที่เข้าตา เธอก็ไม่เห็นแค่ ผ่านมา ตอนนี้เหยื่อสีเขียวก็ทำงานจนได้ ปึ๊ก นี่ไซส์ใหญ่ ใหญ่ของนาซานเลยนะ โดนเหรอ ฮะ โดนนะ มึงหลอนไหมอะ หลอนไปเองไง อาเป็นผม ที่เขาตา หลังหินนี่น่าโดนชิบหายนะ
มัน
ถ้ามัน มีตัวกัดนะ น้ำสีแบบนี้ถ้าจะกัดน่าจะต้องเป็น กระสูบอย่างเดียว ปลาพวง ป๊อปก็น่าเคาะนะน้ำมันนิ่ง น้ำแบบนี้สนากน่าจะ ไม่เท่าไหร่วะน้ำสีแบบ
เอาอย่าลุกดอย
เฮ้ย
ดออะไรวะ
ไม่วัดละครับ
คุณนึกว่ามันจะปากบางมันไม่วัดอะไรอ่ะ
บอกแล้วให้ใช้เบ็ด จากมัตเตอร์วันฟิชชิ่งช็อปไง เห็นไหมไม่ใช้มันก็หลุด
โอ้จะไม่เห็น
<laughs> เบ็ดมันเล็กไปไหม ตุกแรงไหม ตุกแรงไหม มึงหลอนไปเองไหมอะ
ไม่ร้อนไอ้เหี้ยของจริงไอ้สัตว์
ตรงไหนตรงนั้นนะ ไม่ใช่โดนหัวหินตรงนั้นนะมีหินอยู่
ตกไหมล่ะ ตกไหม
ฮะ
ตกไหม
ตุกแล้วเป็นหินตรงนั้นนะจังหวะลากมา ไหลชนหิน มึงหลอนหลอนไปเองนะมึง โดนแล้วโดนอีกแล้วไม่ได้อัดเฮ้ยกระสูบ เฮ้ยกระสูบ
ดูวะ
เออ เออ เห็นไหม กระสูบขีด อย่า กระสูบคลองชาวางนะทุกคน หายากมาก
มันอยู่ข้างโขดหินนะ
นี่เออมันอยู่ข้างโขดหิน ได้ปลากระสูบแล้ว ไม่ได้ฉากกัดสักรอบเลยนะฮะ มัน ไม่ได้กดกล้องทุกทีเลย ไม่ได้ตั้งใจเลย นี่
บ้านเรามีกระสูบไอ้เหี้ย
กระสูบนะไซส์นี้กำลังสวยเลย นี่ นี่ครับตัวเบ็ด หาซื้อได้ที่เพจมาตวันฟิชชิ่งช็อป ดูนะครับคม บอกเลยว่าเบ็ดคมมาก กระสูบขีด ถ่ายรูปก่อนนะครับ <laughs> ถ่ายรูปก่อนนี่ เราจะทำการปล่อยกันนะ นะครับ ไปแล้วกระสูบขีด บาย ไปแล้วทุกคน อุ้ย ตาน มันตีอือโด ตัวเท่าแขนสนาก ไอ้สัตว์ โอ้ย โอ้ยตัวเบลเลอร์ ในกล้องน่าจะเห็นนะเมื่อกี้